สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายนกับนุ้ยนะคะ พร้อมกับอัปเดตจาก ECMWF และ GFS และสุดท้ายค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ยังมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ 40-60% ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ตกภาคใต้ ในช่วงบ่ายค่ำก็จะไปตกในภาคเหนือมากขึ้น ส่วนค่ำๆก็จะตกในภาคกลาง ภาคตะวันออก และช่วงดึกถึงเช้านะคะ ตกในภาคอีสานล่างค่ะ และอัปเดตจาก ECMWF และ GFS ช่วงนี้ฝนหลงฤดูหรือฝนหน้าหนาวค่ะ ยังมีได้ตลอดช่วงในทุกภาค และแถมวันที่ 20 ถึง 23 พฤศจิกายน จะมีพายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้ พัดเข้ามาใกล้อีสานตอนล่างค่ะ ผ่านจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง และภาคใต้ตอนบนค่ะ จะทำให้มีฝนตกหนักในช่วงเวลาดังกล่าว ฝนจะอยู่ยาวถึงสิ้นเดือนค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ในระดับบน พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ โดยที่ภาคเหนือมีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากฝนก็อยู่ทางตอนล่างของภาคนะคะ บริเวณจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัด นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ และที่ภาคตะวันออก มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ สำหรับภาคใต้นะคะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมตะวันออกก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักมาก อยู่บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลค่ะ และในช่วงวันที่ 15 ถึง 18 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลค่ะ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งค่ะ และในวันที่ 19 ถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนลดลง และอุณหภูมิจะลดลงค่ะ 1-3 องศาเซลเซียส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงในระยะถัดไปค่ะ และขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออก ก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่าง มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณช่องแคบมาลากา ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงค่ะ ในวันที่ 20 ถึง 24 พฤศจิกายน คาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง และอาจจะเคลื่อนเข้าปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามค่ะ ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ทางตอนบนนะคะ ที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยว ตากผลผลิตระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ส่วนภาคใต้ก็ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ และชาวเรือค่ะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับ Nuis day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย